บทที่ 9 ท่านเล่าให้ดิฉันฟังว่าคุณแม่ของคุณหนูน่ะเคยไปพักกินนอนกับท่านที่ตำหนักเก่า คุณหนูเคยเห็นไหมคะ ที่เดี๋ยวนี้สถานทูตอะไร ซื้อหรือเช่าจากรัฐบาลไปแล้ว ดิฉันเคยอยู่กับท่านที่นั่น โอ้ยกว้างใหญ่สวยงามกว่าที่นี่ร้อยเท่า คนพูดยกผ้าโพกศีรษะขึ้นซับหัวตาที่เริ่มแดงระเรื่อ เสียงที่พูดพลอยแหบเครือ แต่ละห้องสวยงามสนามกว้างดอกไม้น้ำพุผู้คนข้าทาสบริวารคึกคัก ท่านรวยเพราะทั้งสองฝ่ายพระสวามีของท่านเจ้าชายนะคะท่านก็รวยสุขสบายกว่ามากนัก แล้วท่านก็ขยันพระทัยดีมาอีตอนที่เขาปฏิวัติกันนะสิคะรัฐบาลริบตำแหน่งแล้วก็ตำหนักของท่านหมด ไม่เหลืออะไรที่เป็นของท่านเลยแล้วก็เช่าที่นี่ให้ท่านดูเถอะยังกับคอกม้าคอกลาโรงอูฐก็ไม่มีผิด นางสุลตาน่าซับน้ำตาที่ไหลลิน ก่อนจะกล่าวต่อไปอีกว่า ข้าวของทุกชิ้นที่นี่เป็นของรัฐบาลค่ะดูเถอะทำกับท่านอย่างนี้แหละดิฉันละสงสารจนพูดไม่ออกน้ำตาเป็นไหก็คงไม่เท่ากับความทุกข์ที่ท่านได้รับเวลานี้เก้าอี้โต๊ะพวกนี้ดูเถอะปุปะขาดวิ่นทั้งนั้นแล้วทุก6 เดือนมันจะมาตรวจนะคะพวกมันมาดูว่าของกะโหลกกะลาพวกนี้จะอยู่ครบชุดไหมถ้าขาดไปสักอย่างเจ้าหญิงก็ต้องใช้คืน เอมิลา รับฟังเรื่องราวเหล่านั้นด้วยอาการสงบ กล่าวอะไรไม่ออก หญิงรับใช้ยังเจรจาต่อไปอีกว่า คนในโลกนี่คะ โยมบาซันโยมบาซัน อะไรนะจ๊ะคริมาฉงนจนต้องถามซ้ำ วันแห่งน้ำตากับวันแห่งน้ำผึ้งไงคะคนพูดอธิบายเดี๋ยวมีทุกข์เดี๋ยวก็สุข แต่ดิฉันน่ะสงสารเจ้าหญิงท่านอดทนเหลือเกินเวลานี้ก็ทรงหารายได้พิเศษไปตามเรื่องเข้ามาในนี้สิคะคุณหนูดูงานของท่าน หล่อนลุกจากเก้าอี้เดินตาม หญิงรับใช้เข้าไปในห้องติดกันแล้วเอมิลาจึงเห็นงานเหล่านั้นนางซุนตาน่าชี้ให้ดูของหลายชิ้นบนโต๊ะเก่าๆพลางอธิบายว่า ท่านทำเข็มกลัดหินแท้ขายค่ะ ดูนี่ท่านทรงออกแบบเอง หินต่างๆพวกนี้เป็นของแท้ หุ้มเงินชุบทอง ต่างหู แหวน กระดุมข้อมือก็มี ท่านทรงทำมานานแล้ว ตั้งแต่รัฐบาลริบของท่านจนไม่เหลืออะไรเลย ทำแล้วก็ขาย ได้กำไรบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่งามไหมคะ เอมิลาก้มลงพิจารณาภาพในกรอบไม้อย่างสนใจ นางซุลตานา ยังบอกต่อไปว่า ท่านเขียนพระนามพระผู้เป็นเจ้าลงบนผ้าแล้วใส่กรอบไปฝากขายตามร้าน ฝึกพระหัตถ์ที่ทรงฝีพระหัตถ์ที่ทรงบรรจงวาดด้วยพู่กันต่างสีเป็นอักขระภาษาอาหรับิกนั้นมีหลากสีหลายแบบด้วยกัน มิหนำซ้ำพื้นที่รองลายอักขระเหล่านั้นก็ทรงเลือกให้ตัดสีกันได้อย่างงดงามและมีศิลปะ เอมิลาเห็นกรอบรูปซึ่งมีพระนามพระผู้เป็นเจ้าองค์อัลเลาะห์ซอบอวางเรียงกันเป็นแถวบางอันยังค้างอยู่บนโต๊ะ ขายดีไหมจ๊ะ หล่อนพึมพำออกไป พอขายได้ เสียงตอบนั้นดังมาจากประตู พร้อมพระวรกายสูงใหญ่ หากได้รูปของเจ้าหญิงก็ทรงเคลื่อนเข้ามาใกล้ เอมิลาถอยหลังไปเล็กน้อยท่านยังตรัสต่อไปอีกว่า ไม่รู้ว่าซุลตาน่าพาชมบ้านซะแล้วป้าว่าจะเล่าให้ฟังอยู่พอดี เจ้าบอกอเมลาว่าอย่างไรบ้างล่ะ นางคนพูดมาก รับสั่งประโยคสุดท้ายเหมือนจะกริ้ว หากพระพักตร์มีรอยแย้มสวนบางๆ พระเนตรอ่อนโยนก็จริง แต่เอมิลาเห็นประกายเด็ดเดี่ยว คมจัดแฝงอยู่ พระพักตร์สะอาด พระเกศามุ่นเป็นระเบียบ ฉลองพระองค์สีเข้มและดูสะอาดเรียบร้อยทั้งองค์ แม้จะไม่มีสิ่งประดับใดๆที่จะบอกความหรูหรามีราคา ความยากจนและเคราะห์กรรมของเจ้าหญิงคาคริยา หาได้ทำให้ท่านเปลี่ยนจากสตรีสูงศักดิ์มาเป็นผู้หญิงชาวบ้านยากจนขมุกขมอมแต่ประการใด สุลตาน่ากระซิบกระซาบขณะท่านเจ้าของห้องทรงเคลื่อนองค์ไปที่ตู้โบราณว่า ท่านมีฉลองพระองค์สีเดียวที่เห็นแหละค่ะคุณหนู ไม่เคยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสี ไปไหนท่านก็ทรงฉลองพระเนตรดำปี คงไม่อยากให้ใครจำได้ ก็เรื่องราวคราวปฏิวัติโค่นกษัตริย์ยังใหม่อยู่เลยนี่คะ ท่านยากจนแต่ไม่เคยขมุกขมอม เสด็จไปไหนทรงใช้แท็กซี่ ท่านไม่เหลือแม้แต่รถส่วนพระองค์ มันริบของท่านไปหมดค่ะ คนพูดเล่าเสียงเครือ ฉลองพระองค์สักหลาดนั่นใช้ในฤดูหนาว ถ้าหน้าร้อนก็เปลี่ยนใช้ผ้าบางหน่อย แต่อย่าไปแนะเรื่องผ้าดอกดวงสีสดใสเลยค่ะ ท่านทรงสีเขียวขี้ม้ามานานแล้ว เสด็จไปไหน พระเกศาพระพักตร์ต้องเรียบสะอาด มันริบทุกอย่าง แต่ไม่สามารถริบพระเกียรติยศและความทรนงแห่งราชสกุลไปจากท่านได้ แล้วคุณหนูจะเห็นเอง คุยอะไร พระสุรเสียงนั้นเหมือนจะดุ ซุลตาน่าหัวเราะเก้อเก้อทูลไปว่า เปล่าเพคะ หม่อมฉันว่า คำพูดนั้นอึกอัก เจ้าหญิงทรงหันพระองค์มาทางเอมิลาตรัสขึ้นมาว่า ไปฟังนางคนพูดมากไม่ได้ อะไรอะไรนายก็ดีไปซะหมด ไหนว่ามีอะไรกินกลางวันนี้ เพคะ หม่อมฉันจะไม่ได้เตรียมอะไรมาก นอกจากสองสามสิ่ง เสียงทูลเบาๆจากหญิงรับใช้ นั่นก็มากพอแล้ว ไปที่โต๊ะเถอะ อเมลา ท่านตรัสชวน หล่อนเป็นฝ่ายเดินตามออกมาที่ห้องติดกัน มองเห็นครัวเล็กๆ เอมิลาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้พนักสูงแบบโบราณ เบาะที่นั่งขาดรุ่ยตามริมเห็นได้ชัดว่าถูกปะชุนมาก็หลายครั้ง โต๊ะเสวยดูจะกว้างยาวเกินจำนวนคน ทั้งเก้าอี้ที่ล้อมรอบก็เช่นกัน ผนังห้องมีรอยด่าง มิหนำซ้ำ ม่านหน้าต่างที่ยาวจรดพื้นนั้นก็ดูเก่าคร่ำคร่า แม้ลวดลายและเนื้อผ้าหนาหนักจะบอกความงดงามในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม หล่อน เริ่มคิดถึงความจน จริงสินะ บางทีค่าซักม่านอาจจะไม่จำเป็นเท่าอาหารสำหรับยังชีพ ค่าซ่อมเก้าอี้เหล่านี้ก็คงแพงเกินกว่ากำลังของเจ้าหญิงจะจัดการได้ ท่านอาจจะทรงดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด ภายหลังถูกริบราชทรัพย์ส่วนพระองค์จนหมดสิ้น คาคริยา นาบิลเอ็นฟาราดบาดาวี เอมิลานึกถึงพระนามตลอดจนราชสกุลขึ้นมาอีกครั้ง ดูเหมือนมัสยิดแห่งหนึ่งในเมืองนี้จะได้นามคล้ายคลึงกัน หากหล่อนไม่กล้าละลาบละล้วงตั้งคำถามดังใจปรารถนา ความหลังในอดีตอาจเจ็บปวดจนท่านไม่ทรงปรารถนาตรัสถึง อาหารบนโต๊ะเสวยของเจ้าหญิงที่ซุลตาน่าตั้งอยู่เป็นของแปลกใหม่สำหรับเอมิลา เมื่อหล่อนจดจดจ้องจ้อง เจ้าหญิงก็ทรงแย้มพระสรวลตรัสชวนขึ้นมาว่า ฝีมือซุลตาน่า นี่ถั่วบดละเอียดแล้วทอดในน้ำมันร้อน เราเรียกว่าตามิยาสลัดมะเขือเทศนี่ หนูคงรู้จักหน้าตาดีแล้ว ผลมะกอกขนมปัง หลานจะต้องการน้ำมะนาวหรือกาแฟ น้ำมะนาวเถิดเพคะ หล่อนทูลเบาๆ เหลือบมองกาแฟสีเข้มจนดำของท่าน กาสวา เจ้าหญิงทรงมีรับสั่งกับเอมิลาอีกครั้งว่า กาแฟของเราสีจัดอย่างนี้แล คนเจ้าบทเจ้ากลอนมักพูดถึงกาแฟของเราว่าดำเหมือนราตรีกาล ร้อนจัดราวไฟนรก แล้วก็หวานเฉียบดุจความรัก ก็ไม่ผิดความจริงเท่าไหร่นัก อาหารตอนบ่ายมื้อนั้น ผ่านไปอย่างง่ายๆ เอมิลาได้รับความรู้มาอีกว่า ตอนบ่ายร้านรวงปิดเป็นส่วนมาก ต้องบ่าย4 โมงเย็นไปแล้วถึงจะเปิด เป็นธรรมดาสำหรับเมืองในทะเลทรายอย่างนี้ เอมิลา ฤดูร้อนอากาศร้อนจัดนัก ต่อบ่ายคล้อยความร้อนคลาย ผู้คนจึงจะทำธุรกิจอีกครั้ง เข้ามาในห้องทำงานของป้านี่แน่ หล่อนกลับเข้าไปในห้องเล็กๆ ติดกับห้องอาหารอีกครั้ง เจ้าหญิงคาคริยาทรงยื่นกรอบรูปไม้สีน้ำตาลจัดเกือบดำส่งให้หล่อน ในกรอบนั้น เอมิลาเห็นพระนามของพระผู้เป็นเจ้า เขียนเป็นภาษาอักขระอาหรับิกบนทองเจือดำบนผืนผ้าแพรเนื้อเลื่อมสีเขียวน้ำทะเล ป้าให้เอมิลา สีดวงตาของหลานกับผ้าแพรดูคล้ายกัน แขวนพระนามนี้ไว้หัวนอนนะ พระผู้เป็นเจ้าองค์อัลเลาะห์ผู้เป็นใหญ่จะได้ทรงปกปักรักษาทั้งบรรดาพระมาลัยอีกัตทุกพระองค์บนสวงสวรรค์ด้วย เอมิลารับของประทานนั้นมาถือไว้อย่างยินดี ก้มลงจุมพิตที่พระหัตถ์อย่างแผ่วเบานุ่มนวล พระสุรเสียง เครืออย่างจะซ่อนพระอารมณ์บางอย่างไว้ จึง ดังขึ้นต่อไปอีกว่า นั่งลงซี วางพระนามไว้บนหิ้งนั่นก่อนก็ได้ คืนนี้ค่อยช่วยกันแขวนในห้องนอน ป้ามีของอีกชิ้นจะให้ ทรงหยิบจี้เล็กๆ ทำด้วยหินสีไข่นกกาละเวก และสีส้มอมน้ำตาล หุ้มด้วยเงินชุบทองขนาดน่าเอ็นดู ส่งให้หล่อนพลางตรัสว่า หินแท้ สีฟ้าอมเขียวนี่เราเรียกว่าเปียลุส ชาวอาหรับโบราณ เชื่อว่าเป็นเครื่องรางป้องกันอันตราย คนคิดร้าย ส่วนหินสีส้มอมน้ำตาลนี่ เราเรียกว่าอาเกก เป็นสิ่งนำโชคลาภมาสู่เจ้าของ ป้าให้ แขวนไว้กับสร้อยข้อมือ โอ้นี่แน่ โอ้ มีหยกด้วยหรือ ใครให้ล่ะ คนในเรือเพคะ เอมิลาทูลท่าน กุ๊กจีนที่หม่อมฉันดูแลพยาบาลตอนเขาป่วยหนัก หล่อนถอดสร้อยข้อมือออกวางบนโต๊ะ เจ้าหญิงคาคริยาส่งร้อยหินสองสีนั้นเข้าไว้ด้วยกัน ก่อนจะทรงหยิบตัวด้วงเงินขนาดเล็ก คล้องเข้ากับสร้อยข้อมือเส้นนั้น เอสโคบีตัวด้วงเงิน เรื่องของความเชื่ออีกเหมือนกัน เอมิลา ชาวอียิปต์เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืน เพราะเมื่อนักค้นคว้าเปิดมัมมี่เป็นครั้งแรก พบตัวด้วงพวกนี้มากมาย เลยเชื่อกันว่าสัตว์พวกนี้อายุยืน ไม่เสียหายไม่ใช่หรือ ถ้าเราจะเป็นฝ่ายได้มากกว่าเสีย เอมิลารับคำเบาๆ ทรงแย้มพระสรวลก่อนจะตรัสต่อไปว่า คนโง่เท่านั้นที่จะปฏิเสธสิ่งอันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเท็จ การเชื่อเราเป็นฝ่ายได้มากกว่าเสีย แต่ความไม่เชื่อถ้าช่างดูเราเป็นฝ่ายเสียมากกว่าได้ ทรงหยิบเครื่องรูปเงินทรงประหลาดขึ้นคล้องกับสร้อยข้อมือของเอมิลาอีกอัน สิ่งนั้นมีรูปทรงคล้ายกุญแจโบราณ ดอกเล็กจิ๋วทำด้วยเงินเนื้อดี เอมิลาคิดว่าหล่อนเห็นของลักษณะประหลาดนั้นมาก่อน จริงแหละ ดูเหมือนสัญลักษณ์นั้นจะติดมือเทพเจ้าโบราณของอียิปต์ยุคฟาโรห์เมื่อหลายพันปีมาแล้วนั่นเอง หากหล่อนไม่อาจรู้ได้ว่าคืออะไร อัง หรือกุญแจแห่งชีวิต ชาวอียิปต์ยุคฟาโรห์เชื่อในเทพเจ้าที่แฝงมาใน รูปลักษณ์ต่างๆ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรือเอมิลา ป้าเรียนและศึกษามาด้วยใจรัก เพราะประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้ถึงความเป็นมาของอดีต ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันอีกก็ได้ เทพเจ้าของไอยคุปต์นั้นมีหลายองค์ด้วยกัน เจ้าหญิงทรงหยิบหนังสือเล่มโตออกเปิดให้ชม เอมิลาเห็นภาพเทพเจ้าสวมมงกุฎแห่งอียิปต์สูงและอียิปต์ต่ำ หน้าเป็นเหยี่ยว มือถืออัง หรือกุญแจแห่งชีวิต โฮรัส เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และท้องฟ้า ชาวอายคุปต์แบ่งภาคออกเป็น3ระยะ อาตุมรา อาตุมราคาเฟอร์ และราฮารักเต คนโบราณเชื่อว่าพระสุริยเทพจุติทางทิศตะวันออกในพระนามเคเฟอร์ เป็นรุ่งอรุณแล้วทอแสงแรงกล้าตอนเที่ยงวันภายใต้พระนามรา แล้วจึงอ่อนแสงลงในที่สุดในตอนเย็นใต้พระนามว่าอาตุม คนพวกนั้นบูชาพระสุริยเทพด้วยหรือเพคะ เอมิลาทูลถามอย่างข้องใจ ชาวอียิปต์ยุคฟาโรห์จะสวดภาวนาในเวลาเช้าตรู่ วิหารทุกแห่งจะก้องด้วยเสียงเหล่านั้น แต่ที่หลงเหลือมาให้เราศึกษาคือบทสวดสรรเสริญพระสุริยเทพในพีระมิดเท็กซ์นี่ไง ทรงชี้ให้หล่อนดูคำกลอนไพเราะเป็นแถวยาวเกือบครึ่งหน้า ก่อนจะตรัสอธิบายว่า เร หรือรา ก็หมายถึงพระสุริยเทพเหมือนกัน ในปาปิลัสกล่าวถึงอามุนแห่งนครทีบีส เมื่อพระนครหลวงถูกย้ายจากเมืองเมมฟิส ชาวอียิปต์ยุคนั้นเชื่อว่าอามุนเรเป็นเทพเจ้าแห่งศีลธรรมด้วย นี่ไงฟาโรห์และพวกนักบวชเชื่อว่าเทพเจ้าองค์นั้นปกป้องอาณาจักร แล้วองค์นี้ล่ะเพคะ เอมิลาพลิกดูหน้าต่อไป ชาวอียิปต์โบราณเชื่อในเรื่องการเกิดใหม่ นั่น เป็นรูปของอานูบิส เทพแห่งแดนมรณะ มีศีรษะเป็นรูปสุนัขจิ้งจอก มีหน้าที่ช่างหัวใจผู้ตายว่าจะหนักไปทางชั่วหรือดี และเทพองค์นี้ เจ้าหญิงทรงชี้ให้หล่อนดูภาพใหม่ เอมิลารับฟังอย่างสนใจเรื่องราวเหล่านี้แปลกใหม่ที่หล่อนไม่เคยได้ยินมาก่อน ภาพเทพเจ้าองค์นั้นเหมือนจะมีสมุดบันทึกในพระหัตถ์เสียงรับสั่งว่า โทษผู้ทำบัญชีมรณะและช่วยในการตัดสินความของผู้ตาย แต่เทพเจ้าแห่งความตาย โอไซริสนั้นทรงนำวิญญาณไปรับพรเพื่อชีวิตใหม่ คนอียิปต์เชื่อว่าในร่างของคนเรามีวิญญาณหรือที่เรียกว่ากาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความเชื่อของคนจะเกิดใหม่ แต่องค์นี้ดูจะเป็นเทพี เอมิลาพึมพำ องค์นั้นมีพระนามว่าไอซิส ตามตำนานว่าเป็นมเหสีของเทพโอไซริส ดูเหมือนใครๆจะได้ยินชื่อเรื่องราวของเทพไอซิสมากอยู่เหมือนกันนะ เอมิลา เจ้าหญิงทรงมีรับสั่งกับหล่อนอย่างอ่อนโยน พระพักตร์นั้นแจ่มใส ไม่เศร้าหมองเช่นเมื่อครู่ ทรงเป็นเทพเจ้าที่คนรู้จักกว้างขวาง ตามประวัติว่าเทพเซต เทพพยดาแห่งความมืด เป็นผู้ฆ่าโอไซริส แล้วขว้างส่วนต่างๆไปทั่วอียิปต์ หากพระมเหสีคือเทพไอซิส ทรงสามารถรวบรวมส่วนที่ขาดหายไปของพระสวามีกลับมาได้ จะชุบชีวิตพระสวามีให้ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง คนฟังยิ้มพราย ใบหน้าขาวนวลของหล่อน จุดความพึงพอใจ จนฝ่ายที่มีชันษาแก่กว่า ทรงแย้มพระสวน ตรัสเล่าต่อไปอีกว่า เทพไอซิส ประสูติพระโอรสแถวดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ยังไงล่ะจ๊ะ เอมิลา โอรสองค์นี้แหละที่ภายหลังเป็นผู้ฆ่าเซต เทพเจ้าแห่งความมืด ถ้าอย่างนั้น เอมิลา รำพึง ความเชื่อของคนยุคฟาโรห์เกี่ยวกับการตายและการกลับมามีชีวิตใหม่ ก็เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเหล่านี้สิเพคะ ผู้คนทั้งกลัวและยำเกรง เปล่าเลย เจ้าหญิงทรงส่ายพระพักตร์ไปมา ความรู้สึกของคนอียิปต์ ยุคนั้นนะ ที่มีต่อเทพเจ้าไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวหรือยำเกรงในอำนาจ เรารู้ได้จากภาพจารึกตามที่ฝังพระศพหรือมัมมี่ในพีระมิดว่าผู้คนในยุคนั้นให้ความเชื่อในองค์เทพเจ้า ว่าจะเป็นผู้นำมนุษย์ไปสู่โลกใหม่ การเกิดใหม่ และการได้พบพระผู้เป็นเจ้า พระหัตถ์ขาวนวลของเจ้าหญิงสัมผัสวัตถุชิ้นหนึ่งบนโต๊ะข้างองค์ เอมิลามองตาม หล่อนเห็นเจกันเล็กจิ๋วสีฟ้าใส รูปร่างประหลาด ตามผิวแก้วด้านนอกนั้นเป็นรูปดวงตารูปรี มีตาดำสีฟ้าจัดจ้าล้อมกรอบด้วยตาขาว เห็นดวงตาพวกนี้ไหมเอมิลา เสียงรับสั่งถามขึ้น อูเซตโฮรู หรือดวงตาแห่งเทพโฮรัส ความเชื่อของชาวอียิปต์ยุคฟาโรห์ยังถือสืบทอดมาจนบัดนี้ ชาวเมืองปัจจุบันยังเชื่อว่าดวงตาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นเครื่องราง ป้องกันภยันตรายนานาชนิดและนำมาแต่ความสุขให้เจ้าของ เสียงทรงพระสวนหึหึ คนขับรถตามถนนบางคนก็ติดอูเซตโฮรูไว้ที่หน้าหม้อรถยนต์ ตามบ้านเรือนก็ยังนิยมตั้งสัญลักษณ์เหล่านี้ไว้ ก็น่าขำ แต่ของเหล่านี้ มีประดับแผ่นดินฟาโรห์ลุ่มแม่น้ำไนล์มานานแล้ว รวมทั้งอังแล้วก็ตัวด้วงนี่ด้วยหรือเพคะ เอมิลาถามยิ้มยิ้ม เห็นจะเป็นอย่างนั้นแหละ ว่าแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องแขวน เปล่าเลยเพคะ หล่อนรีบปฏิเสธ หม่อมฉันจะห้อยติดตัวไว้ รวมกับหยกสีเขียวชิ้นนี้ด้วย บางทีอาจจะช่วยป้องกันอันตรายจากคนคิดร้ายก็ได้ ใครจะรู้ ป้ามีงานจะต้องทำนิดหน่อย ไปพักผ่อนก่อนเถิดนะ เอมิลา บางทีถ้ามีเวลาเย็นๆ เราจะไปที่พีระมิด คืนนี้เขาจะฉายแสงและเสียงกลางทะเลทราย ใกล้กับตัวสฟิงซ์ป้าจะพาไปดู หล่อนรับคำ ไม่ลืมที่จะหยิบกรอบรูปพระนามพระผู้เป็นเจ้าที่เจ้าหญิงประทานให้กลับมาที่ห้อง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเงียบสงัด เอมิลาวางรูปที่มีอักขระงดงามภาษาอาหรับิกลงบนหลังตู้ เดินไปที่หน้าต่าง หล่อนไม่รู้สึกเหนื่อยหรืออยากจะนอนพักแต่อย่างใด ถนนสายเดิมข้างหน้าดูบางตาลงมาก คงจะจริงดังที่เจ้าหญิงทรงเล่าประทานว่าผู้คนพักผ่อนในตอนบ่าย อากาศฤดูนี้กำลังสบาย ไม่ร้อนจนเกินไป หากถ้าเข้าฤดูร้อนจริงๆ จะร้อนจัดสักเพียงไหนหนอ เอมิลากวาดสายตาไปทั่วๆแล้วก็หยุดกึกลงที่ร่างสูงๆมุมตึกตรงข้าม ดูเหมือนว่าบุรุษในชุดกลาใบหญ้าสีเข้มนั้นจะแหงนหน้ามองมาที่หล่อนอยู่นานแล้ว หากเมื่อเอมิลาจับจ้องอย่างสนใจอีกครั้งคนผู้นั้นก็ก้าวยาวๆลับมุมตึกหายวับไป